สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 กันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุมค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างก็จะมีดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ 9 นะคะเวลา 10:16 น.ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 14 เวลา 5:12 น.ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่ 16 เวลาเที่ยงคืน9 นาทีและดาวพุธย้ายอีกครั้งนะคะเข้าสู่ราศีธนูเวลา 23:05 น.ในวันที่ 27 ค่ะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 17 เวลา 8:53 น.และสุดท้ายคือดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 30 เวลา 8:46 น.นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีกุมตัวตนของเขาคือดาวราหูนะคะดาวราหูอยู่ในเรือนสหัชชะก็เป็นอะไรที่เข้มแข็งอยู่นะคะเพราะว่าราหูในตำแหน่งนี้ก็คือได้เทวีโชคอยู่เจ้าชะตาก็จะมีความมั่นคงมีความ เขาเรียกว่ามีคนเกื้อหนุนมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลืออยู่นะคะในตำแหน่งนี้นะคะแล้วก็อยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยเป็นเรือนแห่งเพื่อนฝูงมิตรสหายเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นเรือนแห่งการ ออกสู่สังคมออกสู่ วงกว้างนะคะในการทำเปิดตัวใหม่ๆในการทำอะไรใหม่ๆก็จะมี connection มากมายหลากหลายนะคะแล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่การมีชื่อเสียงได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมในปีนี้นะคะทีนี้ เรามาวิเคราะห์กันว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะเจ้าชะตามีแนวโน้มจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินกับการงานเนี่ยนะคะการเงินค่อนข้างจะเข้มแข็งดี เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในเรือนกดุมภะ แล้วก็จะเห็นเด่นชัดเนี่ยนะคะหลังวันที่2ธันวาคมไปเนี่ย การเงินเนี่ยก็จะมีการ ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะก็คือจะมีความมั่นคงมากขึ้นอาจจะมีรายได้มากขึ้น นั่นเองด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะเริ่มโคจรปกติหลังวันที่2ธันวาคมไปนะคะ สำหรับเดือนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือ การทำอะไรใหม่ๆนะคะการทำอะไรใหม่ๆการลงทุนหรืออะไรเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะได้ทำสูงอยู่นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าในเรื่องการงานได้ดีด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะงานก็จะเกิดผลแห่งความมั่นคงมากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยจะเกิดความก้าวหน้าเกิดความมั่นคงนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานก็ อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในเรือนพันธุนะคะในช่วงหลังวันที่16นะคะถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่ง เป็นประเนี่ยนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวเจ้าเรือน เรือนราศีพิจิกเนี่ยนะคะ10 11 12ใช่ละราศีพิจิกเนี่ยเป็นเรือนกัมมะของคนลัคนาราศีกุมดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวอังคารดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะเนี่ยนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็จะโคจรย้ายเข้าไปสู่เรือนพันธุก็คือถอยหลังกลับเนี่ยนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นประเนี่ยนะคะ เนื่องด้วยที่ผ่านมาก็อาจจะมีการทำอะไรใหม่ๆมากแล้วนะคะ ได้ผลดีมาพอสมควรแต่ตอนนี้โคจรย้อนกลับก็อาจจะสะดุดบ้างนะคะอาจจะไม่ได้เป็นไปดังตั้งใจบ้าง แต่ก็ยังเกิดความมั่นคงอยู่นะคะทั้งนี้เพราะว่าสลับเรือนกับดาวเจ้าเรือนการงานนั่นเอง จะเห็นได้ว่าดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษได้ตำแหน่งเป็นประ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือน พันธุเห็นไหมคะเจ้าเรือนพันธุที่ดาวอังคารเข้าไปอยู่เนี่ยเขามาอยู่ในเรือน ตรงกันข้ามก็คืออยู่ในราศีพิจิก ซึ่งก็ได้ตำแหน่งเป็นประเล็งประเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นการแลกเรือนกันด้วยสลับเรือนกัน ก็เป็น ตำแหน่งอนุเกษตรนะคะ ก็จะเกิดความมั่นคงในภายหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นการทำอะไรใหม่ๆอาจจะเกิดปัญหาการงานอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะไม่ราบรื่นติดขัดได้สะดุดได้แต่สุดท้ายแก้ไขได้และก็ผ่านพ้นได้ดีได้ด้วย และอีกทั้งยังมีดาวคู่มิตรเข้ามาสู่เรือนการงานก็คือ มีดาวพุธดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ร่วมด้วยซึ่งดาวพุธกับดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่ธาตุ นะคะแล้วก็ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่สมพลเพราะฉะนั้นเกื้อหนุนเกื้อกูลกันจะเห็นได้ว่างานและการทำอะไรใหม่ๆก็ยังเกิดผลสำเร็จได้ดีอยู่สำหรับคนลัคนาราศีกุมนั่นเอง สำหรับเรื่อง สิ่งที่มองเห็นอีกเนี่ยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกุมเนี่ย คนราศีกุมเนี่ยนะคะก็ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ตอนอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะคะก็เหมือนจะดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังได้รับกระแสของดาวราหูอยู่ก็อาจจะ มีความไม่ได้ดั่งใจบ้างมีความขัดแย้งกันบ้างนะคะแต่เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะ นะคะก็จะเริ่มปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ งานนะคะคู่ครองความสัมพันธ์ก็จะเริ่มราบรื่นดีขึ้นด้วยเช่นกันทั้งนี้ก็คืออยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนศุภะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ก่อเกิดความรักความสัมพันธ์ความผูกพันกันและบางทีก็อาจจะช่วยเหลือกันในเรื่องการงานได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเห็นเด่นชัดแล้วก็จะดีขึ้นชัดเจนก็หลังวันที่17ไปช่วงนั้นคือดาวปัตตนิโคจรย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินที่ เห็นเด่นชัดในเดือนนี้นะคะการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินก็มีความมั่นคงก็เหมือนดังที่กล่าวมาแต่จะมีความก้าวหน้าความเห็นเด่นชัดก็หลังวันที่2ธันวาเนี่ยนะคะส่วนรายจ่ายในเดือนนี้ก็อาจจะไปเกี่ยวพันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ความซื้ออะไร เพื่อตัวเองเพื่อความสุขกายสบายใจของตัวเองเนี่ยนะคะ โดยรวมนะคะแล้วก็หรือทำอะไร ลงทุนที่เกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นว่าเจ้าชะตาอาจจะใช้เงินไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะ และก็ อาจจะเกี่ยวพันนะคะเกี่ยวข้องกับครอบครัวได้ด้วยนะคะสิ่งที่เราซื้อของสิ่งที่เราจับจ่ายเนี่ยนะคะก็จะไปเป็นไปในทำนองนั้นสรุปโดยรวมก็คือดวงชะตาของคนราศีกุมก็เริ่มฟื้นตัวที่ดี มองเห็นความสบายใจความชัดเจนความมั่นคง มากขึ้นความปลอดโปร่งมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรักนั่นเองนะคะ ดีโดยรวมดีเกือบหมดเลยนะคะอาจจะติดปัญหาติดขัดบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็การใช้จ่ายเงินบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูแล้วก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะคะก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายโดยรวม ของคนลัคนาราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตนะคะอย่างมีสติรอบคอบนะคะแล้วก็อย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ